สถาบันการ
ผ้าขาวม้ามันตราเป็นนวัตกรรมที่อาจารย์ธนากิติศรีวรพันธ์ได้คิดค้นขึ้น และได้นำมาใช้ในงานวิจัย บทบาทของสถาบันการพละศึกษากับผู้สูงอายุปีพ.ศ. 2568 ซึ่งท่าทั้งหมดมีทั้งหมด 20 ท่า ในการนำเสนอครั้งนี้จะยึดท่าผ้าขาวม้ามันตราเป็นหลัก แต่มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัตินะคะ เริ่มด้วยการ ใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะกับนิ้วชี้จับผ้าไว้นะอยู่ในท่าพนม แล้วก็จะมีการถวายบังคมทั้งหมด 3 ครั้ง ในการปฏิบัติท่าผ้าขาวม้ามันตรานั้นจะมีการหายใจเข้าออกลึกๆแบบโยคะนะคะ เริ่ม จากการหายใจเข้าลึกๆค่อยๆหายใจออกช้าๆพร้อมกับยกผ้าขึ้นเหนือศีรษะ หายใจเข้ากลับมา หายใจออก หายใจเข้ากลับมา หายใจออก หายใจเข้ากลับมา ท่าที่หนึ่งมีชื่อว่าสนต้องลม วิธีการปฏิบัติก็คือจับผ้าชูขึ้นเหนือศีรษะค่ะ เริ่มจากการหายใจเข้าช้าๆนะคะ พร้อมกับค่อยๆหายใจออกช้าๆและเอนตัวไปทางด้านซ้าย ให้มีความรู้สึกว่ามันตึงลำตัวด้านขวานะคะหายใจกลับมา หายใจเข้านะคะ หายใจออกเอนตัวไปทางด้านขวา หายใจเข้ามาช้าๆนี่คือเซตที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นเซตที่สองหายใจเข้าลึกๆ ในการปฏิบัติท่านี้นะคะจะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องนะคะและกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างพร้อมกับความแข็งแรงของแขนที่เราออกแรงดึงผ้านะคะ ท่าที่สองค่ะ ลมเปลี่ยนทิศ วิธีการก็คือเราจะบิดลำตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึกๆบิดลำตัวไปทางด้านซ้าย หายใจเข้ากลับมา หายใจออกไปช้าๆ หายใจเข้ากลับมา นี่คือเซตที่หนึ่งนะคะต่อไปจะเป็นเซตที่สอง กลุ่มกล้ามเนื้อที่จะได้ก็คือลำตัวนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อแขนที่เราออกแรงดึงผ้านะคะท่าที่3ค่ะบิดเขาพระสุเมรุ จะใช้ผ้านี้พาดไปบนไหล่นะคะทั้งสองข้างแขนเหยียดตึงค่ะ วิธีปฏิบัติเช่นเดียวกับ ลมเปลี่ยนทิศนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกพร้อมกับบิดลำตัวไป หายใจเข้ากลับมา หายใจออกช้าๆ หายใจเข้ากลับมา นี่คือเซตที่1นะคะต่อไปเป็นเซตที่2กลุ่มกล้ามเนื้อก็จะได้บริเวณลำตัวนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อแขนที่ออกแรงดึงผ้านะคะ อาจจะได้ต้นขาด้านข้างช่วยด้วยนะคะ ต่อไปท่าที่4ค่ะ เถนเหยียดกาย วิธีการก็คือชูผ้าขึ้นเหนือศีรษะนะคะ เราจะก้มตัวลงไปใช้มือซ้ายแตะไปทางพื้น ด้านเท้าขวานะคะขาทั้งสองข้างเหยียดตึงหายใจเข้าลึกๆก้มตัวไปค่ะ พร้อมกับหายใจออกช้าๆหายใจเข้ากลับมา หายใจออกลงไป หายใจเข้ากลับมา นี่คือเซตที่1นะคะ เซตที่2หายใจเข้าไปหายใจออกช้าๆกลุ่มกล้ามเนื้อที่จะได้ นะคะก็จะได้กล้ามเนื้อหลังความอ่อนตัวของหลังแล้วก็กล้ามเนื้อท้องนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อแขนที่ออกแรงดึงผ้า ท่าที่5ค่ะชายสามศอกวิธีการก็คือจับผ้าสะหงายมือ ศอกตั้งฉากกันนะคะ ขนานกับพื้น หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆพร้อมกับพับปลายแขน เข้าหาหัวไหล่นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า นับเป็น1เซตนะคะเซตที่2ค่ะ ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า ท่าที่6ค่ะหอกโมกขศักดิ์ วิธีการก็คือจับผ้าไว้นะคะลักษณะคว่ำมือแขนขนานกับพื้นอยู่ในระดับหัวไหล่ นะคะ วิธีการปฏิบัติก็คือ เราจะงอเข่าเล็กน้อย นะคะพร้อมกับย่อตัวลงไปนั่งลงไปข้างหลังนะทิ้งสะโพกไปข้างหลัง นะคะ ให้มีความรู้สึกว่าตึงที่หน้าขา ข้อควรระวังก็คืออย่าให้หัวเข่าเลยปลายเท้านะคะหายใจเข้าลึกๆงอเข่าค่ะ ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง หายใจเข้ากลับมา2ครั้งนับเป็น1เซตนะคะต่อไปเซตที่2นะคะ ท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า กล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อแขนที่ออกแรงดึงนะคะ ท่าที่7ค่ะ หักกรุงลังกา วิธีการก็คือชูผ้าขึ้นเหนือศีรษะ ค่ะใช้มือทั้งสองข้างแตะพื้นนะคะขาเท้าเหยียดตรง หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆพร้อมกับก้มตัวลงไป หายใจเข้ากลับมา หายใจออกไป หายใจเข้ากลับมา เซตที่1นะคะต่อไปเซตที่2นะคะ จะได้ความอ่อนตัวของ บริเวณหลังนะคะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อหน้าท้องพร้อมกับกล้ามเนื้อแขนที่เราออกแรงดึงผ้า ต่อไปท่าที่8ค่ะ กายาสลับทิศ วิธีการก็คือใช้ผ้าพาดไว้ที่ไหล่นะคะแขนเหยียดตึง นะเราจะก้มตัวลงไปใช้มือซ้ายแตะไปทางปลายเท้าขวา นะคะ พับลำตัว หายใจออกไป หายใจเข้ากลับมา นี่คือเซตที่1นะคะต่อไปเซตที่2ค่ะ กล้ามเนื้อที่จะได้ก็คือกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะคะ กล้ามเนื้อขา และกล้ามเนื้อแขนที่ออกแรงดึง ท่าที่9ค่ะอินทรชิตนั่งแท่น วิธีการปฏิบัติก็คือให้ผ้าขาวม้าไปอยู่ในตำแหน่งของสะโพกนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างจับผ้าจะจับในลักษณะของหงายมือหรือจะจับในลักษณะของ ให้ฝ่ามือหันเข้าหาลำตัวก็ได้นะคะ วิธีการปฏิบัติจะเช่นเดียวกับท่าหอกโมกขศักดิ์นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกงอเข่าเล็กน้อย โมก หายใจเข้ากลับมา หายใจเข้าลึกๆ ออกแรงดึงผ้ามานะคะ สองครั้งนับเป็นหนึ่งเซต เซตที่2นะคะ ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้ากล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อท้อง นะคะ ต่อไปค่ะ ท่าที่10พญาแถนวัดเมือง วิธีการก็คือ ใช้มือขวาจับผ้า ไว้ด้านบน มือซ้ายจับผ้าไว้ด้านล่างผ้าจะตั้งตรงอยู่ด้านหน้านะคะ เราจะยกขาซ้ายนะคะ ขึ้นไปทางด้านข้างนะคะวิธีการปฏิบัติหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆพร้อมกับยกขาขึ้นไป นะคะ หายใจเข้า เปลี่ยนไปทางด้านขวานะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ หายใจเข้ากลับมานะคะ นี่นับเป็น1เซต เซตที่2นะคะหายใจเข้าลึกๆ ที่จะได้ก็คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านในด้านนอกนะคะ แขนและการทรงตัว ต่อไปท่าที่11ค่ะ ขุนเรืองยันกำแพง วิธีการก็คือจับผ้าไว้บริเวณหัวไหล่นะคะ เราจะออกแรงดันผ้าไปข้างหน้า หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆพร้อมกับดันผ้า หายใจเข้ากลับมา หายใจออกไป หายใจเข้ากลับมา นับเป็น1เซตนะคะเซตที่2ค่ะ กลุ่มกล้ามเนื้อที่จะได้ก็คือกล้ามเนื้อต้นแขน นะคะ ด้านหลังกล้ามเนื้อหัวไหล่ ต่อไปท่าที่12ค่ะ บิดแทงลอดขานะคะวิธีการก็คือชูผ้าขึ้นเหนือศีรษะ นะคะ เราจะ ดึงแขนซ้ายนะคะ แทรกไประหว่างขาทั้งสองข้างนะคะ ขาทั้งสองข้างนั้นจะเหยียดตึง หายใจเข้าลึกๆก้มตัวค่ะหายใจออกช้าๆ หายใจเข้ากลับมา ออกแรงดึงนะคะ หายใจออกไป หายใจเข้ากลับมา หายใจออกไป จะได้ กล้ามเนื้อหลังนะคะ กล้ามเนื้อท้อง กล้ามเนื้อแขน และก็ได้ความอ่อนตัวนะคะ ของหลัง ต่อไปท่าที่13ค่ะ พระเจ้าตาดัดเข่า นะคะวิธีการก็คือใช้ผ้าขาวม้าคล้องไว้ที่หัวเข่าด้านซ้าย นะคะ เราจะยกเข่าทั้งสองข้างขึ้น นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆพร้อมกับดึงผ้าขึ้นมานะคะ หายใจเข้าวางผ้าลง กลับไปเปลี่ยนไปปฏิบัติข้างขวานะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆยกขาขึ้นมา นี่เซตที่1นะคะต่อไปเซตที่2นะคะ กล้ามเนื้อที่จะได้ก็คือกล้ามเนื้อขานะคะกล้ามเนื้อสะโพกและกล้ามเนื้อแขน นะคะ ต่อไปท่าที่14ค่ะ งูเห่าเหยียดตัว วิธีการก็คือใช้ผ้าพาดไว้ที่บ่า แขนเหยียดตึงนะคะ เราจะก้าวเท้าซ้าย ไปข้างหน้าเล็กน้อยพร้อมกับพับลำตัว นะคะ ค่อยๆยกเท้าขวาขึ้นไปด้านหลัง สลับไปค่ะ ใช้ให้เท้าขวาอยู่ด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆพับลำตัวหน้ามองตรงนะคะค่อยๆยกขาซ้ายขึ้น นับเป็น1เซต นะคะต่อไปเซตที่2นะคะ หายใจเข้าลึกๆพับลำตัวหน้ามองตรง ค่อยๆยกขาขวาขึ้นนะคะกล้ามเนื้อที่จะได้ก็คือกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อแขนที่ออกแรงดึงผ้านะคะ ต่อไปท่าที่15ค่ะ เจ้าสัวก้มเงย วิธีการก็คือชูผ้าขึ้นเหนือศีรษะ ให้เท้าซ้ายไขว้กับเท้าขวาไว้นะคะขาเหยียดตึงนะคะเราจะก้มตัวลงไปให้มือทั้งสองข้างแตะกับพื้น หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆก้มตัวแตะนะคะ หายใจเข้ากลับมา สลับขานะคะ หายใจออก หายใจเข้ากลับมา นี่คือเซตที่1นะคะต่อไปเป็นเซตที่2นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ ที่จะได้ก็คือความอ่อนตัวของหลังนะคะ ได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ ได้ลำตัวด้านข้างได้แขนที่ออกแรงดึงผ้านะคะ ต่อไปท่าที่16ค่ะ ลูกเขยเกาหลังนะคะวิธีการปฏิบัติก็คือใช้ผ้านะคะ ไปไว้ที่ด้านหลังนะคะแขนข้างหนึ่งงอแขนข้างหนึ่งเหยียดไว้นะคะ ออกแรงดึงค่ะ ถูหลังนะคะ นี่นับเป็น1เซตนะคะต่อไปเป็นเซตที่2นะคะ กล้ามเนื้อที่จะได้นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อแขนแต่ก็มีการกระตุ้นระบบประสาทนะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปท่าที่17ขุนคลังพายเรือ วิธีการก็คือใช้มือขวาจับผ้าไว้ด้านบนนะคะมือซ้ายจับผ้าไว้ด้านล่าง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า1ก้าว นะคะให้มีความห่าง เกินกว่าปกตินิดหนึ่งนะคะน้ำหนักตัวตกอยู่ที่เท้าหน้าเท้าหลังเปิดส้นเท้าไว้นะคะ ถ่ายน้ำหนักตัวไปที่เท้าหลังพร้อมกับเปิดปลายเท้าหน้าขาหลังงอเล็กน้อยออกแรงดึงผ้า ออกแรงดึงผ้ากลับมา พร้อมกับหายใจเข้านะคะ เปลี่ยนมือค่ะ ให้มือซ้ายอยู่ด้านบนมือขวาอยู่ด้านล่าง เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าเท้าขวาอยู่ด้านหลัง น้ำหนักตัวตกอยู่ที่เท้าหน้าเปิดส้นเท้าหลังไว้ นะคะหายใจเข้าลึกๆ ถ่ายน้ำหนักตัวไปที่เท้าหลัง เปิดปลายเท้าหน้าออกแรงดึงผ้า หายใจเข้ากลับมา นับเป็น1เซตนะคะต่อไปเซตที่2นะคะ หายใจเข้าลึกๆ ถ่ายน้ำหนักตัว ออกแรงดึงผ้า ท่านี้นะคะจะได้กล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อขาด้านหลัง นะคะกล้ามเนื้อลำตัวและกล้ามเนื้อแขน ต่อไปท่าที่18ค่ะเสือซ่อนกล วิธีการปฏิบัตินะคะผ้าจะอยู่ด้านหน้าบริเวณท้องนะคะแขนเหยียดตึง เราจะยกผ้าข้ามเหนือศีรษะขึ้นไปนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ นะคะ กลับมา หายใจออก กลับมานี่คือเซตที่1นะคะต่อไปเซตที่2นะคะ ท่านี้นะคะจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ข้อต่อหัวไหล่นะคะ แล้วก็จะได้ลำตัว ที่เรายืดขึ้น ได้แขนที่ออกแรงดึงผ้า ต่อไปท่าที่19ค่ะขุนคลังพายเรือ วิธีการปฏิบัติก็คือจับผ้าไว้เหนือศีรษะนะคะให้ผ้าไปอยู่ด้านหลัง ให้มือซ้ายอยู่ในตำแหน่งของเอวนะคะ การปฏิบัติจะเช่นเดียวกับท่าขุนคลังพายเรือ วิธีการก็คือก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าวน้ำหนักตัวตกอยู่ที่เท้าหน้า เท้าหลัง นะคะเปิดส้นเท้าไว้ นะคะ ถ่ายน้ำหนักตัวไปเท้าหลังค่ะ เปิดปลายเท้าหน้างอเข่าหลังพร้อมกับออกแรงดึงเล็กน้อย นะคะดึงผ้า กลับขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนขานะคะ เปลี่ยนมือนะคะตำแหน่งของมือ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ หายใจเข้ากลับมา ต่อไปนะคะเซตที่2ค่ะ กล้ามเนื้อที่จะได้ก็คือกล้ามเนื้อขานะคะกล้ามเนื้อลำตัวกล้ามเนื้อแขน ท่าสุดท้ายค่ะท่าที่20กราบเท้าพ่อหลวงวิธีการจะเหมือนกับการอบอุ่นร่างกายครั้งแรกนะคะ เอาผ้ามาวางไว้ที่ระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ เราจะถวายบังคมทั้งหมด3ครั้งนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ พร้อมกับแอนลำตัวช่วย หายใจเข้ากลับมา หายใจออก หายใจเข้ากลับมา หายใจออก หายใจเข้ากลับมา จบการนำเสนอค่ะผ้าขาวม้ามันตรานะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชุมพรค่ะ